นามัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนค่ะ วันนี้เรามาเดินตลาดกัน อี พี ที่สองแล้วนะคะ วันนี้จะมาดูเรื่องของกินเนาะ ตัวแตกเลยทีเดียววันนี้ ได้กลิ้งกลับบ้านกันแน่ๆ อันแรกเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลย เห็นสีขาวๆ อันนี้จำได้ไหมคะ คืออะไร ดอกแคค่ะ อยู่ในไทยเนี่ยถือว่า โอ้ย คุณหาได้เยอะแยะใช่ไหมคะ แต่ว่าในอินเดียเนี่ย ถ้าสะใภ้อินเดียนะคะ เจออันเนี้ยเนี่ยเรียกว่ากระโดดคว้าเลยค่ะ ราคาเบาๆค่ะ ถุงละสิบรูปีประมาณห้าบาท ตอนนี้เราจะเข้ามาในตลาดสดกันแล้วนะคะ ก็ตรงนี้เขาจะขายวัตถุดิบอาหารต่างๆ ที่เห็นอยู่นี่ที่เป็นก้อนๆนะคะ อันนี้เขาเรียกกู กูก็คือเป็นพวกน้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่จะเรียกชื่อกัน ส่วนอันนี้นะคะที่เห็นอยู่เนี้ย ใครที่ชอบทานอาหารอินเดียจะต้องรู้จักนะ เขาเรียก mouth refreshener ก็คือมันเป็นลูกกวาดลูกอมอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ทานหลังอาหาร ทานเพื่ออะไรก็เพื่อให้มันลมปากสดชื่นแล้วก็ลดแก๊สนะคะ ที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารของเราเนี่ย เนี่ยใครตาดีช่วยแอดนับหน่อยดูซิว่ามันมีกี่ชนิดที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เยอะมากตาลายเลยเนี่ย เดินทางกันต่อค่ะ ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เรามาร้านขนมนะคะ เขาตั้งชื่อแบบนี้เลยค่ะ ชื่อร้านมิสตี้มุก มันแปลว่าอะไรอะ มิสตี้แปลว่าหวาน มุกแปลว่าหน้า มิสตี้มุกมันก็จะแปลว่าสวย แปลว่าน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะว่าไปแอดชอบร้านนี้นะคะ ร้านขนาดกลางไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่ว่าสะอาดสะอ้าน แล้วขนมนะคะ น่าทานทุกอย่างเลย ไม่เชื่อลองดูตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะปล่อยให้ดูรูปกันยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าขนมมันมีหลากหลายชนิดมาก มีทั้งแบบดั้งเดิมแล้วก็มีแบบประยุกต์ด้วย เพราะฉะนั้นแอดจะไม่สามารถบอกชื่อได้หมดนะคะ ว่าอันไหนเป็น ชื่ออะไรบ้าง ดูจากหน้าตามันก็น่าทานนะคะ แต่ว่าจะให้ระบุชื่อไม่ได้จริงๆค่ะ อันนี้อร่อยค่ะ แอดเคยทานอยู่นะคะ ลองชิมดู มันทำจากข้าวพองค่ะ ผสมกับน้ำอ้อย หวานหวานไม่หวานมากนะคะ อร่อยดี ที่เห็นนี้ก็คือขนมรัสมาลัยค่ะ รูปร่างจะคล้ายๆกับขนมบัวลอย ทำมาจากนมนะคะ จะหวานมันอร่อย ส่วนอันนี้แอดก็ได้ลองชิมอันนี้ด้วยค่ะ หน้าตาก็คล้ายๆรัสมาลัยแหละ แต่ว่ามันจะเป็นแผ่นชีสม้วนๆค่ะ หอมหวานอร่อยอีกแล้ว ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงกันข้ามกับร้านขนมเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นรถเข็นขายผลไม้ค่ะ มาดูกันซิว่าร้านข้างทางแบบนี้เขาจะมีอะไรให้เราเลือกดูบ้างนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะนะคะนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแวบแวบ Seven-Eleven มันมายังไงเนี่ย ชื่อเห็นแต่ชื่อเนี่ยเหมือนเจ้าของเขาเคยไปประเทศไทยใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าดูไปดูมามันไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนะคะ น่าจะเป็นร้านกาแฟมากกว่า เขาเอาชื่อคงเอาชื่อมาเป็น inspiration เนาะ มาถึงอีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านนี้ขายขนมแบบดั้งเดิม แต่ว่าเป็นดั้งเดิมแบบมีแบรนด์ด้วยนะคะ มีแฟรนไชส์มีสาขาอยู่หลายที่ มีพื้นที่ให้นั่งด้านในด้วย แล้วก็มีให้ซื้อกลับบ้านได้ด้วย ร้านใหญ่กว้างขวางค่ะ ดูมุมที่เขาจัดไว้ให้นั่งรับประทานสิคะ สะอาดสะอ้านเนาะดูสิ ตรงนี้แอดชอบมากค่ะ มีอ่างไว้ให้ล้างมือได้ด้วย แต่แอดจะบอกว่าขั้นตอนการซื้อขนมจากร้านพวกนี้นะคะ จะไม่เหมือนที่ไทยนะ อันดับแรกเลยเราต้องเลือกของแล้วก็แจ้งพนักงานก่อน อันดับสองก็คือไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ สามต้องเอาใบ
Oh, let me up with a bright smile on now.
เสร็จมาโชว์นะคะ กับพนักงานเพื่อจะรับของออกไปได้ค่ะ
The dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.
ร้านนี้นะคะแอดเห็นครั้งแรกอุ้ยเราก็หลงดีใจเนาะ นึกว่าร้านคนไทย ที่ไหนได้มิไทยอันเนี้ยค่ะมันแปลว่าขนมจ้า มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยแลนด์เลย ร้านนี้ก็ถือเป็นร้านมีแบรนด์นะคะ มีแฟรนไชส์มีสาขาเหมือนกับร้านสีส้มก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ว่าร้านเขาจะเล็กกว่า แล้วก็ขนมต่างๆมีให้เลือกน้อยกว่าเห็นไหมคะ แล้วที่สำคัญก็คือไม่มีที่นั่งให้ทานด้วย ไม่เหมือนร้านเมื่อกี้เนาะ หักคะแนนโดนหักคะแนน ไม่ไกลจากร้านมิชัยนะคะ ก็จะมีร้านนี้อีกค่ะ มองกินิสนะคะ เขาจะเป็นร้านเค้กค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันนะว่าคนอินเดียเนี่ยเขาจะกินเค้กกันแบบไหนเหมือนเหมือนที่ไทยหรือเปล่า
Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you.
กลับมาบรรยากาศตลาดสดอีกทีนึงนะคะ คราวนี้เรามาดูร้านผลไม้ขนาดใหญ่กันค่ะ ถึงร้านจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็ถือว่าหลากหลายกว่ารถเข็นเมื่อกี้เนาะ เนี่ยแล้วก็มีผลไม้หลายๆอย่าง นี่องุ่นดำค่ะ เป็นองุ่นแบบไร้เมล็ด ส่วนมากแล้วผลไม้เมืองหนาวเนี่ยจะมาจากทางตอนเหนือของอินเดียค่ะ มาจากแคชเมียร์ ชิมลา มะนาลี ฮิมาจันประเทศอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ทางเหนือทางนู้นน่ะนะคะ มาเจอน้ำตาลปึกอีกแล้ว มีเยอะนะคะที่นี่ นี่ค่ะ เห็นสวยงามแบบนี้ เป็นร้านขนมเก่าแก่ค่ะ ชื่อร้านอาจจะอ่านยากนิดนึงนะ ต้องตั้งสติดีๆก่อนจะอ่านค่ะ Balaram Mullick ราดารัมมาริก อู้ยอ่านยากเหลือเกิน ร้านนี้นะคะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดแปดห้า สิริรวมแล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีพอดีค่ะ โอ้ สมัยนั้นแอดล่องลอยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ได้นะคะ ปัจจุบันทายาทรุ่นที่สี่นะคะ ขยายกิจการไปได้ไกลเลยค่ะ นอกจากจะเปิดแฟรนไชส์ตามหัวเมืองใหญ่ๆในอินเดียแล้วนะคะ เขาก็ยังมีการส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยค่ะ นี่แอดเลือกขนมมาชิมอย่างหนึ่งนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่จำชื่อไม่ได้อีกแล้วค่ะ รู้แต่ว่ามันทำจากนมเข้มข้นนะคะ ผสมกับถั่วหรือธัญพืชอะไรสักอย่างหนึ่ง อร่อยเข้มข้นหอมมันค่ะ สูงสุดคืนสู่สามัญเนาะ <laughs> แอดพามาดูร้านถั่วค่ะ อันนี้เป็นร้านถั่วข้างทางเนาะ มีถั่วให้เลือกหลายอย่างหลายชนิดเลยค่ะ ถั่วต้ม ถั่วคั่ว รวมไปถึงธัญพืชแล้วก็ขนมกินเล่นต่างๆด้วย เยอะแยะมากมายค่ะ ถั่วอันนี้อร่อยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ถุงหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า รูปีแค่นั้นเอง ประมาณไม่ถึงสิบบาทค่ะ อร่อยดี เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเห็นภาพเปรียบเทียบเรียบร้อยแล้ว ระหว่างร้านแบบดั้งเดิม กับร้านที่มีแบรนด์เนี่ย ชอบแบบไหนมากกว่ากัน สำหรับแอดนะคะ จริงๆแล้วแอดทานได้ทั้งสองแบบเลย แต่ว่าทั้งสองแบบเนี่ย แอดก็แอบมีร้านในดวงใจอยู่นะคะ ร้านดั้งเดิมเนี่ย แอดยกให้กับร้านมิชที่มุก เนาะ ส่วนอีกร้านหนึ่งที่ร้านที่มีแบรนด์เนี่ย แอดยกให้กับไอ้ร้านที่ออกเสียงยากๆเนี่ยค่ะ บาลารัมราดารัมอะไรเนี่ย เพราะว่าเขามีทั้งความอร่อย แล้วก็มีความหลากหลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ โดยเฉพาะร้านหลังเนี่ยที่ออกเสียงยากๆเนี่ยนะคะ เขาบริการลูกค้าได้แบบโหเป็นเยี่ยมเป็นเลิศเลยค่ะ ชอบมาก แล้ว เอฟ ซี แต่ละคนล่ะคะชอบร้านแบบไหน เพราะอะไรคอมเมนต์เล่าให้แอดฟังบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วย วันนี้นะคะเวลาหมดหมดเวลา เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักอินเดียชอบอินเดีย อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอินเดีย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ กดติดตามให้แอดด้วยเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ bye bye Namaste tata.